สวัสดีมากครับ คิดไม่ออก Channel ร่วมกับอาเขต Run วันนี้ไม่ได้มารีวิวล่วงหน้านะฮะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเวลตันของแพ็คยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบ ที่มีมาให้เปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าใครยังไม่ได้เปิดกันบ้างนะฮะ ก็มาดูข้อมูลให้อุ่นใจกันไว้ก่อนครับ ว่าเปิดได้ใครแล้วเวลตันจะเทพหรือว่าถุยยังไงขนาดไหน <laughs> เปิดปุ๊บจะดีใจหรือเสียใจที่ได้มาเอาให้รู้กันบัดเดี๋ยวนั้นไปเลยไม่ต้องลุ้นแม่กระชับแซ่โอเค แต่ว่าก่อนจะไปดูค่าพลังกันนะ อย่าลืมอย่างเช่นเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งคิดไม่ออก Channel แล้วก็รวมไปถึงอาเขต Run Channel ด้วยนะครับสองช่องนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยละกันที่ตัวแรกครับ มาเริ่มการทางฝั่งของเซนเตอร์แบ็กกันก่อนนะฮะนิโคล่ามักซิโมวิช status เริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบสี่ เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะ level training อยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ ตำแหน่งการยืนก็เป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็สามารถเล่นซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาได้อีกด้วยนะฮะ เกมรุกอยู่ที่ หกสิบเก้า ครับ finishing อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ kicking power อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ จ่ายยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ เลี้ยงไม่ดีฮะ เจ็ดสิบสี่ นะครับ การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เท่าเดียวกันกับการ balance ของร่างกายครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับ speed ต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ช้านะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายนี่ เก้าสิบแปด เลยถือว่าดีมากนะครับ stamina ความอึดความถึกของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ heading ครับ ลูกโหม่งอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับ จัมป์อยู่ที่ แปดสิบหก ครับ การกระโดดนะครับ ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด การแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ความกระตือรือร้นในเกมนี่อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับสำหรับตัวนี้ครับ มาต่อกันที่บูรักยิลมัสนะครับสำหรับตัวนี้เป็นกองหน้าที่มี status เริ่มต้นที่ เก้าสิบ ครับ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตำแหน่งการยืนนี่เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์ครับ ยืนได้หมดนะฮะ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวาลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สามารถเล่นได้นะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ finishing เก้าสิบแปด เลยนะฮะ ถือว่ายิงคมนะครับตัวนี้ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ การจ่ายไม่ค่อยดีครับ low pass อยู่ที่ แปดสิบสอง นะฮะ การโยนไกลลูกยาวอะไรแบบนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับ ฟรีคิก เก้าสิบสอง ก็ถือว่าใช้ได้แต่ก็ไม่ถึงกับดีนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ไม่ดีนะฮะ การเลี้ยง แปดสิบหก พอได้นิดนึงนะครับ การครองบอลเหนียวแน่นไม่ค่อยดีครับ แปดสิบสาม นะครับ balance ของร่างกาย แปดสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ความเร็วครับอยู่ที่ เก้าสิบ นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่าออกตัวช้านิดนึงนะครับ แค่ แปดสิบหก นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบสอง เท่าเดียวกันกับ stamina นะครับ ความอึดของร่างกายครับ ลูกกลางอากาศเป็นจุดด้อยของเขานะฮะ heading อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ จัมป์แปดสิบสาม นะครับ เกมรับอยู่ที่ ห้าสิบสาม ครับสำหรับยิลมัส มาทางฝั่งของผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับสำหรับเปแตกูลาซี status เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบห้า นะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ มาดูค่าพลังที่น่าสนใจนะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายเลยนะครับ ค่าพลังที่เป็นสีเขียวนะฮะ เก้าสิบสอง นะครับ jump ครับ การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาแน่นอนฮะ goalkeeping นะครับ ตัน เก้าสิบเก้า ทุกจุดนะครับ จะมีแค่ในส่วนของ catching ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็การ reflex ก็คือปฏิกิริยานะครับ อยู่ที่ เก้าสิบหก ครับสำหรับตัวนี้ฮะ แหมผู้รักษาประตูก็จะรีวิวมาไวไปไวหน่อยนะฮะ <laughs> มาถึงมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายกันบ้างครับอีวานเปริซิส status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสอง ครับ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบห้า นะครับ อายุ สามสิบ ปีครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตำแหน่งด้านหน้านี่เล่นได้หมดนะครับ แนวเกมรุกนะครับ แล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตรงกลางได้อีกด้วยนะฮะ แต่ที่ถนัดที่สุดก็อย่างที่บอกไปนะครับ มิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ finishing แปดสิบแปด นะฮะ kicking power เก้าสิบ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาดีทีเดียวนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ โยนยาวโยนไกลอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ฟรีคิกไม่ค่อยดีฮะ แค่ แปดสิบสาม เท่านั้นเองนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ การเลี้ยง เก้าสิบสี่ เช่นเดียวกันนะฮะ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ balance ของร่างกาย แปดสิบสาม นะครับ speed ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ ออกตัวช้านิดนึงนะฮะ แปดสิบเก้า แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ แล้วก็ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ลูกโหม่งเป็นจุดอ่อนนิดนึงเหมือนกันแหละนะฮะสำหรับตัวนี้แค่ แปดสิบสี่ นะครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ เกมรับอยู่ที่ หกสิบเก้า ครับ มาดูมิดฟิลด์ทางฝั่งขวากันบ้างครับ กับพาโบซาลาเบีย status เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบหก นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบสาม ครับ แล้วดูตำแหน่งการยืนครับ โอ้โห เกือบทั่วสนามครับ ด้านหน้านี่เล่นได้หมดนะครับ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวา มิดฟิลด์ตรงกลางนี่เล่นได้หมดนะครับ ยกเว้นตัวรับนะครับ โอ้โห แล้วสามารถลงไปเล่นแบ็กซ้ายขวาได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ฮะ เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ เกมรุกอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ finishing อยู่ที่ แปดสิบเก้า kicking power แปดสิบเอ็ด ครับ เล่นได้แค่เท้าที่ถนัดนะฮะ จ่ายสั้น เก้าสิบเอ็ด จ่ายยาวอยู่ที่ เก้าสิบ ถือว่าใช้ได้ครับ ฟรีคิกอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่การเลี้ยงครับ ball control การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ การเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ balance ของร่างกาย เก้าสิบห้า ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ความเร็วก็มีด้วยนะสำหรับตัวนี้ speed อยู่ที่ เก้าสิบห้า เท่าเดียวกันกับการออกตัวเลยนะครับ speed ต้นนะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสอง stamina อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนนะฮะ heading แค่ หกสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ มาต่อกันที่ปีโอเตอร์ซิลินสกี้ครับ มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะตัวนี้ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบแปด ครับ ตรงกลางนี่เล่นได้หมดเลยครับ มิดฟิลด์ตัวรับตัวรุกซ้ายขวาตรงกลาง แล้วก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งของซ้ายและขวานะครับ รวมไปถึงหน้าต่ำก็เล่นได้ด้วยนะฮะค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ Finishing แปดสิบสอง น้อยไปนิดนึงนะครับ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาได้ดีทีเดียวนะฮะ จ่ายสั้นจ่ายยาวเท่ากันครับ เก้าสิบห้า ถือว่าใช้ได้นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ ความเร็วนะฮะอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเหนื่อยยากนิดนึงนะฮะ stamina อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ลูกโหม่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ค่าพลัง defense อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับสำหรับตัวนี้ฮะ มาถึงเซนเตอร์แบ็กที่หลายๆ คนอยากได้นะครับ เรากำลังพูดถึงวารานนั่นเองนะฮะ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสาม แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ อายุอยู่ที่ ยี่สิบหก ปีครับ level training อยู่ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้สามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกไม่ดีแน่นอนนะครับ แค่ หกสิบหก นะครับ finishing อยู่ที่ หกสิบห้า kicking power แปดสิบสอง นะครับ และก็สามารถเล่นได้แค่เท้าข้างที่ถนัดนะครับ low pass อยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ lob pass อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ การเลี้ยงไม่ดีแน่นอนนะครับ แค่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ครองบอลเหนียวแน่น เจ็ดสิบแปด แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ ความเร็วนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับกองหลังนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ ออกตัวอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายนี่สุดยอดครับ เก้าสิบแปด นะฮะ แล้วก็stamina อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ จุดเด่นของเขาแน่นอนเป็นเกมรับนะครับ heading เก้าสิบสาม นะฮะ การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็การแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบแปด แย่งบอลเก่งมากนะครับ ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับสำหรับวารานนะฮะ มาที่กองหน้าตัวนี้ครับแหมชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับเขาคือบลิวเอมโบโลฮะ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วก็level training ตั้ง สามสิบหก เลยนะครับ ตัวนี้เล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับ ทั้งหน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวานะครับ แล้วก็ขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์เกมรุกนะครับ รวมไปถึงฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สามารถเล่นได้ด้วยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ Finishing เก้าสิบสาม ครับ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบ เท้าข้างที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้บ้างพอใช้นะครับ Low pass อยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ การจ่ายยาวอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ฟรีคิกไม่ดีนะฮะ แค่ เจ็ดสิบหก นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ เท่าเดียวกันกับการเลี้ยงบอลนะฮะ และครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความเร็วครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะฮะ ตันเลยนะครับ ออกตัวก็ เก้าสิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ถือว่าใช้ได้นะฮะ stamina อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ Heading ครับ ลูกโหม่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ ไม่ค่อยดีนะครับ จัมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ค่าพลังเกมรับก็อยู่ที่ หกสิบสอง ครับสำหรับเอมโบโรครับ มาถึงทางฝั่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่หลายๆคนอยากได้ครับ คริสเตียน อีริกเซนนะฮะ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบแปด ครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ level training อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตำแหน่งการยืนครับ ตรงกลางไปถึงหน้านี่เล่นได้ทุกตำแหน่งครับ โอ้โห สารพัดประโยชน์อีกหนึ่งคนนะฮะ ค่าพลังเกมรุกครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ finishing อยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ Kicking Power เก้าสิบเอ็ด นะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้พอใช้นะครับ การจ่ายเยี่ยมเลยครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ โยนยาวโยนไกลอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ฟรีคิกสามารถเล่นได้ดีด้วยนะฮะ เก้าสิบแปด เลยนะครับ ลูกโค้งอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็มเลยนะฮะ การเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เก้าสิบห้า และก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ speed อาจจะช้านิดนึงนะฮะ แปดสิบสาม นะครับ ออกตัว แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายนี่น้อยเลยนะฮะ เจ็ดสิบสอง เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไม่เหนื่อยง่ายๆแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ เก้าสิบเก้า เลยนะ stamina ครับ ลูกกลางอากาศก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนอีกหนึ่งอย่างของเขานะฮะ heading อยู่ที่ หกสิบแปด นะครับ เท่าเดียวกันกับการกระโดดนะครับ มาดูทางฝั่งของทิโมแวร์เนอร์ครับกองหน้าที่หลายๆ คนต้องการและ want มากนะฮะ ผมก็หนึ่งในนั้นแหละครับ <laughs> status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสาม นะฮะ แล้วก็ไปตันที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยนะครับ มาดูค่าพลังเกมรุกครับอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ finishing เก้าสิบหก เช่นเดียวกันครับ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวา แต่ก็พอได้สำหรับเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ low pass อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ จ่ายยาวอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ lob pass ฮะ การควบคุมบอลอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ การเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความเร็วครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตันเท่าเดียวกันกับ speed ต้นนะฮะ ออกตัวเร็วมากสำหรับตัวนี้นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายก็พอใช้ได้เลยนะครับ แปดสิบห้า นะครับ stamina อยู่ที่ เก้าสิบแปด ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วครับ กลางอากาศก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะ heading อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับสำหรับทิโมแวร์เนอร์ครับแม่เรียกได้ว่าครบเครื่องฮะ มาปิดท้ายด้วยชายในฝันของหลายๆ คนนะครับแม่ <laughs> ผู้สวรรค์เจี๊ยบเลยนะครับ กับมัตไตส์เดลิกครับ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสาม แล้วก็ไปตันที่ หนึ่งร้อย เลยนะฮะ โอ้โห อายุ ยี่สิบ ปีครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กตัวนี้ฮะ level training อยู่ที่ สี่สิบสาม ครับ สามารถขยับขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับและมิดฟิลด์ตรงกลางได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ finishing อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะ Kicking Power เก้าสิบสี่ ครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ จ่ายลูกยาวโยนไกลอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะ การควบคุมบอลอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบแปด ก็ถือว่าพอใช้นะฮะ แต่ออกตัวช้ากว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบแปด stamina ความอึดความถึกอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ และมาดูจุดเด่นของเขาครับ โอ้โห heading ครับ ลูกโหม่งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า และการแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ปุโธ <laughs> ไม่ได้นี่ถึงกับเสียใจเลยนะผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับสำหรับเดลิกฮะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนฮะ ค่าพลังของแต่ละตัวใครที่ยังไม่เปิดนี่ก็พอเดาทางตัวเองได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าอยากได้ใครไม่อยากได้ใคร <laughs> สำหรับผมเนี่ยเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูได้ที่ช่องของผมละกันนะฮะโอเค คลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะฮะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไปด้วยนะครับทั้งคลิปไปออก channel แล้วก็ช่องของผมอาเขต Run นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ด้วยคลิปหน้าป้ากันใหม่คลิปนี้สวัสดีมากจ้า ขอให้ได้เดลิกนะทุกคน